ขออนุญาตเพิ่ม bet เลยนะครับผม1,500นะผมได้มา1,500ขออนุญาตเพิ่ม bet แล้วฮะ เอา200ไปเลยไป200ไป200ไป200ไปทุกคน ไป auto ฮะ ได้ให้เต็มกราฟ
Robotic, hypnotic, robotic, rock your body, hypnotic.
เอาแล้วครับผมก็ต้องกล่าวทีวีตัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม fortune rabit นะครับผมว่าวันนี้เรามาทุนที่ 1,000 บาทนะครับผมเริ่ม bet ที่50กันเลยนะครับผม10ทีไปเบาๆ10ทีไปเบาๆนี่ไงโดดโชว์ไปดิ เบาๆไปก่อนเบาๆไปก่อนดอกเนี้ย โอ้โหเบาจริง เออมาหน่อยต้องมาหน่อย ได้มา200ไม่ออกให้เลยเหรอ โอ้โห โอ้โห จะร้องไห้ เออมาหน่อยเออต้องจ่ายเยอะหน่อยตัวจ่ายเยอะมาหน่อย 1,800เออมาเรื่อยๆเลยเว้ย เรารับเต็มๆอยู่ที่ ไปยัง 5,375 นะผมโอ้โห ขออนุญาตเพิ่ม bet เลยละกันขออนุญาตเพิ่ม bet เลยละกันแล้วเราไม่จะโดดให้อีกเหรอ เอาดี นี่ไง โดด2รอบติด โอ้โหดอกนี้ไม่มาว่ะ อาจจะมาตอนหลัง มา425โอ้โหไม่โผล่เลย นี่ไงสวยสวยตัวใหญ่เยอะมาอยู่ โหไม่มาเลยเว้ย ขออนุญาตเพิ่ม bet เลยนะครับผม1,500นะผมได้มา1,500ขออนุญาตเพิ่ม bet แล้วฮะ เอา200ไปเลยไป200ไป200ไป200ไปทุกคน ไป auto ฮะ ได้ให้เต็มกราฟ ไม่ทันตั้งตัวเลย Motherfucker เท่าไหร่ครับเนี่ย กดไปดอกแรกไม่คือแบบไม่ต้องตั้งตัวอะไรไง อยู่ดีก็โอ้โห 20,000โอ้โหยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลย โอ้โหแล้วอย่างสวยอะมาสวยจัด เอาไปเทอร์โบไปก่อนเดี๋ยวตกใจอีก โอเค หุย 6,000โผล่ โหไม่มาให้หน่อยเลยอะต้องไม่ห้ากะนี่ไงสวยงาม นี่ไงไหลยาวๆดิอย่างเงี้ย โอเคหูยมาเยอะเนี่ยรอบนี้มาเยอะมาเยอะกับรอบสุดท้าย โอ้โหนึกว่าจะได้ 10,000โอ้โห แล้วเราไปเต็มอยู่ที่ 6,500 แล้วผมโอ้โหยอดจริง แล้วบิดว่ะเอาว่ะ เอาเรื่อง ไปครับผม โอ้โหโดนรัวๆ บอกเลยเกมนี้พอแล้วพอเลยโดดรัวขนาดนี้ โดดรัวขนาดนี้ก็ให้หน่อยดีครับ เอาวะมาจัดมาจัด อุ้ยหมื่นหมื่นมาแต่งหมื่น เอาเว้ยเอาดิ โอ้โห แตกทุกช็อต แตกทุกช็อต เออมาดีแตกทุกช็อตบอกแล้วแตกทุกช็อต รอบสุดท้าย สวยงาม ก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้เจอกันครับผมสำหรับเกม Fortune Rabbit แล้วรับไปเต็มๆอยู่ที่ 22,000 ครับผม พอแล้วครับผมมีเลิกเลยครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้า See you goodbye.